บ่เปิดกล่องหานี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแหววพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อใหญ่เทียบแล้วตัดต้นเขาไปให้งัว เจ้าของ เจ้าของแปลงนี่เพิ่นว่า เพิ่นใส่เขาให้ อ่า ผลผลิตปีนี้บ่ได้ บ่ได้อีหยังเลยขาดทุนยับเยิน เพราะว่าเพิ่นหว่านเขาให้แล้วแล้วบาดนี่มันออกมาเป็นห่วง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากหยัง มันบ่มีเม็ดแม่ค่ะมีแต่ห่วงลีบๆขึ้นมา คันแม่นสมัยโบราณเพิ่นก็สิว่า ฝนมาห้ำเกสร ช่วงระยะเขาสิ สิออกร่วง อ่อนๆน่ะฝนมาฝนมาห้ำ อ่ามันก็เลยเป็น เป็นเม็ดลีบ หมากบ่มีเต็มบ่มีหมากเต็มเป็นเสียไปเลยค่ะ หรือว่ามันสิเป็นโรคอีกชนิดหนึ่งยายแหววก็บ่ฮู้สาเหตุ ยายแหววมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ว่าสาเหตุมันเกิดจากหยัง พี่น้องท่านใดฮู้ก็คอมเมนต์ยายแหววนี่เด้อค่ะว่าข้าวแปลงนี้มันเป็นอีหยังมันคือเป็นจั่งซี้ พอมันบ่ได้ผลผลิตเจ้าของแปลงเพิ่นก็เลยว่า ให้คนที่เขาเจ้ามีงัว มาเกี่ยวมาตัดไปให้งัว เสียดาย ทิ่มไปก็บ่มีประโยชน์เพิ่นก็เลยบอกตาเทียบยายแหววนี่ มาตัดไปให้งัวค่ะ ก็ได้ ผลประโยชน์นำเพิ่น บ่น้อยค่ะ คาดว่าสิได้เต็มรถละมื้อนี่คันบ่หมดมื้ออื่นยายแหววก็สิมาอีก มื้อเช้าก็ไปเกี่ยวหญ้าอยู่สวนเจ้าของแล้วก็พอดีเพิ่นไปบอกก็เลยได้มาเกี่ยวนี่ค่ะพี่น้อง งัวเฮานี่คันได้กินต้นเขามันก็สิยิ้มเปื่อยๆอยู่ตัว ตั้งแต่ไล่นำทางไปเห็นต้นเขาน้ำตำน้ำทางมันก็ยังไปกัดของเขาเจ้าอยู่ อันนี้ตัดไปให้กินเป็นต้นเป็นต้นเพิ่นก็สิยิ้มเปื่อยๆอยู่ตัว อ่อนซ่อนหลายค่ะพี่น้องอ่อนซ่อนต้นข้าวให้งัว แต่ว่าก็ เสียใจนำเพิ่นผู้เพิ่นบ่ได้ผลผลิต เพิ่นลงทุนมาบ่หน่อยตั้งว่าสิบไร่ บ่ได้อิหยังเลยขาดทุน ได้กำไรอย่างแต่ผู้มาตัดหญ้าไปให้งัวตัดไปให้งัวกิน บ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยังค่ะพี่น้อง ตายดอกข่าหมด บ้านเฮาอีสานบ้านเฮาก็ว่าข้าวตายดอกข่าล่ะค่ะ หรือมันเป็นหนอนกอบ่หรือมันเป็นอีหยังก็บ่ฮู้สาเหตุเพราะว่าข้าวข้าวนี่มันเป็นข้าวเหนียวพันธุ์เบา ข้าวไฮ่แต่สมัยโบราณเฮา เขาเจ้าใส่ข้าวไฮ่จังว่ามันได้เกี่ยวก่อนข้าวนาล่ะค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เราก็ตัดแล้วพอดีเรากำลังสิ หอบขึ้นรถเรา ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปมาตัดต้นข้าวไปให้งัวมื้อนี้ยายแหววก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ที่มารับชมยายแหวว ยายแหววก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ยายแหววก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ